ภาคใต้ก็เลี้ยงควายคือกันเด้พี่น้อง นั่น ควาย ควายภาคใต้ มีสองตัว ตัวหนึ่งไปพู้นแล้ว ควายภาคใต้ ตัวอ้วนอย่างคักเลย สมัยก่อนเป็นเด็กน้อย พ่อก็ใช้ไถนา กำลังสิหัดไถ กำลังไถเป็น ไถมื้อแรกนี่ โอ้ย เจ็บขี้ตะแลขนาดพี่น้อง ไถนาด้วยควาย พอดีไปกรุงเทพฯ ก่อน ก็เลยบ่ได้ไถอีก แต่ว่าทุกมื้อนี้เพิ่นเอารถไถไถเอาเนาะ บ่ค่อยมีคนเอาควายไถดอก อันนี้ควายภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตัวอ้วนอ้วนเบิ่ง บ่กล้าเข้าไปใกล้ ย้านมันสาด โอ้ ตัวเมีย นมยานเต็งๆ เลย ควายตัวเมีย หายากเด้ ควายทุกมื้อนี้ แพงพร้อม แต่ว่าสามจังหวัดชายแดนเขาเจ้าก็กินวัวกินควาย แต่ว่าทุกมื้อนี้ภาคอีสานเขาบ่ค่อยกินกันแล้ว เขาเลี้ยงอนุรักษ์ เพราะว่ามันจะสูญพันธุ์ เขาเลยอนุรักษ์ อันนี้เขาเจ้าเลี้ยงไว้อนุรักษ์ละมั้งเนี่ย ภาคใต้เพิ่งจะเห็นมีควายนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้อยู่เวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ ควายภาคใต้ บ่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆ ย้านมันชน เดี๋ยวไล่ชนมาแล้วแย่เลย เขาก็สนเคราคือกันกับภาคอีสานล่ะพี่น้องน่ะ แทงดัง แต่ก่อนหรือตนหรือตน พอเพิ่นสนเคราเนาะ เพิ่นก็เอาเหล็กแหลมๆ อะ ไปไอ้นั่นไฟ ก็แทงดังมันเลย แต่ว่ามันก็หายไปเอง สงสาร สงสารเพิ่นตอนเพิ่นแทงมันเนาะ อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนั้นน่ะ แต่ว่าบางโตที่เพิ่นบ่สนเครา เพิ่นก็เฮ็ดแบบถักเป็นไอ้นั่น ก็สวมหว่างคอมัน ถักเชือกเป็นตะกร้อปาก สุบหว่างเขากับหว่างคอใส่กัน แต่ว่าถ้าสนเครามันแล้ว มันก็สิเชื่องกว่า ควายภาคใต้